จะไม่ใส่น้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ใดๆทั้งสิ้นเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายสกัดจากธรรมชาติออร์แกนิกแท้ 100% จิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ สาวๆนะคะที่เป็นสาย Eco Beauty หรือชอบความออร์แกนิกหรือความ herb ความสมุนไพรต่างๆ นี่วันนี้นะคะ มีเซรั่มน้องใหม่มานำเสนอตัวนี้ HERB ME นะคะเป็นเซรั่ม Brightening นะคะเป็นหรือว่า Brightening Serum นั่นแหละนางช่วยในเรื่องความกระจ่างใส ริ้วรอย จุดด่างดำฝ้ากระต่างๆเนี่ยอ่ะครบในขวดเดียวเลย เนื้อของเขาก็จะเป็นสีขาว
เดี๋ยวลองทาบนหลังมือให้ดู เฮ้ยนางมีความซึมไวนะคะ
ซึมเร็วมากๆ แล้วก็ ชอบความหอมสมุนไพรแบบอโรมาเทอราพีอะไรเงี้ย เหมือนแบบอยู่ในสปาเลยแก <laughs> คือมันดีนะคะ มันแบบ มันหอมแล้วมันก็ซึมไว แล้วก็รู้สึกว่า มันพกพาง่ายอ่ะ เราแนะนำตัวนี้ มันดีนะแก ฝากด้วยนะ